สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้มาเฮ็ดฮ้านอันนี้เฮ็ดสำเร็จแล้วจ้าแล้วแล้วเนี่ย ฮ้านอันเสาวรสนางมันกระทกโลกบ้านเฮาล่ะจ้าเนี่ย ดูเฮ็ดแล้วแล้วก็สวยงาม เฮ็ดแล้วแล้วก็สวยงามรอแต่มันสิขึ้นต้น นี่แหละจ้าอยากให้มันขึ้นต้นเนี่ยมึงดูพี่น้อง มันก็ขึ้นไวไวเฮาก็ดึงขึ้นมันก็ขึ้นไวให้เฮา นี่ละพื้นที่เท่านี้ละจ้า นี่ละพื้นที่ก็ได้หลายเติบอยู่ ดินเฮาก็อยู่หน้าบ้านนี่ล่ะ นั่นล่ะ เฮาก็จะปล่อยให้มัน หกมันเหี้ยเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดปลูกหยังก็ได้พอได้ปลูกพอได้กินผักขาก็งามงามมึงดูเด็ดยามไหนยอดขึ้นเต็มอยู่ยอดผักขามึงดูพี่น้อง ผู้ใดอยากกินก็เอามาเอาไปกินเด้อมีแต่ยอดใหญ่ๆพี่น้องปลูกหยังก็ได้กินเบิดบ้านเฮาเฮาขาย ขอให้ขยันปลูกเด้อพี่น้องเด้อนี่มึงดู อันนี้ก็อันใบมะกรูดอันนั้นข่าพุ่นข่าใหญ่ ต้นบักใหญ่หนึ่งอันนี้ก็บักสีดาดกดกพี่น้องมึงดูให้เบิ่งหน่วยมันดูพุ่น ดกคือหยังพุ่นมีแต่หน่วยใหญ่ๆ พี่น้อง ก็ อันนี้บักสีดากิมจูเด้อจ้าเนี่ยสีดากิมจู นั่นน่ะเนื้อที่บ้านเฮามีเท่าใดก็ปลูกบ่ต้องให้มันรกบ่ต้องปล่อยให้มันนั่นเสียเวลาเด้อจ้าเนาะ พอได้เฮ็ดก็พอได้กินว่าแต่เฮาขยันว่าแต่เฮาเฮ็ดนี่ได้กินเบิดอันนี้บ่ต้นละมุด อันนี้ก็อันใบแมงลักงามงาม อันนี้ก็ปลูกอันนั้นเด้อจ้ะเนี่ยปลูกไอ้แตงไทย ปลูกลงก็ได้ก็ได้งามโลดจ้ะจะสิได้กินบ่บ่แต่ว่าดอกงามอีหลีพุ่นเท้าไปแตงไทยเด้อจ้ะแตงไทย นี่ก็ตะไคร้ หน้าบ้านเฮาก็ให้มันมีทุกอย่างเนาะจ้ะเนาะพอได้กินพอได้นั่นพวกมึงแตงไทยเด้นี่ แตงไทยฟังทางพุ่นก็ปลูกข้าวโพด ดินว่างๆทางพุ่นก็ปลูกข้าวโพด ขยันปลูกขยันเฮ็ดก็ได้กินเด้อจ้ะจะปล่อยให้พื้นที่มันรกมันนั่นเด้ออย่าปล่อยให้มันว่าง นี่ก็ปลูกดอกไม้ประดับหน้าบ้าน ก็งามมีแต่ต้นงามๆ อันมักปลูกพี่น้องเอ้ยแม่เตียนก็มักปลูก มักปลูกเพราะใดนั่นมักปลูกอีหลีขอให้พื้นที่มีนี่แม่เตียนสิปลูกทุกอย่างเลย ปลูกแล้วก็เห็นผลแล้วก็งามนี่ดอกไม้ก็กำลังสิเป็นดอกนะนี่ประดับบ้านเด้อจ้ะนี่ อันนี้ดอกไม้ประดับบ้านนี่ก็บ้าน ดอกไม้ประดับบ้านอันนี้ก็ต้นขึ้นฉ่าย มีทุกอย่างนั่นล่ะ บ่ให้พื้นที่ว่างให้ได้เด้นี่ อันนี้ก็มังกรพี่น้อง มังกร มังกรมีสองห่าน ได้กินซุปีเลยจ้ามังกร มังกรสีม่วงนี่ก็ต้นลำไย อันนี้ก็ต้นบักฮุ่งเด้อพี่น้องนี่ต้นบักฮุ่งดกดกสิเป็นนั่นนี่แน่เนี่ยต้นบักฮุ่งกำลังสิได้กินแล้วนี่กำลังเหิม กำลังเหิมจักหน่อยแล้วจ้ะนี่ต้นบักฮุ่ง ต้นบักฮุ่งอันนี้ต้นขนุนต้นบักมี่ อันนี้ปลูกก็งามงามต้นบักมี่ก็งามบ่ขึ้น ท่านได้กินหน่วยดอก นี่ก็ใบแมงลักคุมเนี่ย ว่าถ้าเฮาเด็ดขึ้นงามคือหยังนี่พี่น้องนี่อันนี้ก็ขนุน ขนุนอันนี้ก็หน้าบ้านนะจ้ะนี่หน้าบ้านก็รกอยู่ นั่นล่ะนี่ จ้ะต้นบักม่วงเด้อจ้ะต้นบักม่วงก็ลงปีเนี่ย บักม่วงไอ้เหลียงเขาเหลียงขมิ้น อันนี้ก็ต้นบักมะยมประดับบ้าน อันนี้ก็ต้นไม้ต้นข่า ว่ามีเบิดนี่ อันนี้ก็ใบแมงลัก อันนี้ก็ดอกกระเจียวขาวเด้อจ้ะนี่พุ่มกระเจียวขาว บักม่วงต้นนี้ก็ได้กิน บักม่วงน้ำดอกไม้สีทองพี่น้อง เนี่ย มีทุกอย่างอยู่บ้านเฮาพอได้กิน เหลือกินก็ให้พี่ให้น้อง พอได้ให้พี่ให้น้องได้กินนะพี่น้อง นี่มังกรตัวนี้ได้กินซุปีเนี่ย มังกร ได้กินซุปีเด้อพี่น้องปีละ5-6หน่วย ออกดี ดีหวานกะหวาน อันนี้ก็กระเจียวขาวคือกันป้ากระเจียวขาว อันนี้กำลัง อันกล้วยเนี่ยต้นกล้วย กำลังปลูกกล้วยหอมจ้ะกล้วยหอมพันธุ์ดีอยู่เอาน้ำเพิ่นมาปลูก นั่นล่ะนี่ก็เป็นก๊อกน้ำ อันนี้เขาก็ปลูกได้ปีนึงเนี่ย กล้วย กล้วยอ่องกล้วยธรรมชาติบ้านเฮาล่ะจ้ะนี่บ่ได้ใส่หยังดอกกำลังขึ้นหน่อกำลังนั่นสิได้กินเคี้ยอยู่ดอกเขาก็ปลูกปีเดียวอันนี้ก็กล้วยหอม อันนี้ก็กล้วยหอม หลังบ้านก็เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งต้นบักนาวด้วยจ้ะต้นบักนาว หลังบ้านต้นบักนาว บักนาวก็ดกดกพี่น้อง ปลูกหยังได้กินเบิดบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยแม่เตียนมักปลูกมึงดูบักนาวมันต้นใหญ่ๆเด้อพี่น้องมึงดู พวกบักนาว พวกบักนาว บักนาว สิเบิ่งบักนาวเด้อพี่น้องนะพวก หน่วยบักนาวตอนซ้อนอีหลีเด้เลี้ยงแล้วกำลังสิได้เก็บ มึงดูเป็นก้อนอยู่พี่น้องเอ้ยมึงดูบักนาว บักนาวก็เป็นก้อนอยู่มึงดูพวก มันตัวใหญ่ๆ พอได้กิน พวกบักนาวพี่น้องเอ้ยมันตัวใหญ่ๆพวกดกอยู่ ดกทั้งต้นทั้งนั่นอยู่พี่น้อง ตะกี้ขอแต่เพิ่นกินบัดนี้ปลูกลงไปได้ผลโอ้ยจะมันดีใจแม่เตียนมักปลูก แม่เตียนมักปลูก เห็นหยัง ก็อยากปลูกพี่น้อง จั่งซั้นล่ะเนาะบ้านเฮาเนาะปลูกก็ลงก็ได้กินดอก นั่นล่ะ มักปลูกอีหลีนะ มีพื้นเท่าใดเฮ็ดไอ้เนี่ยเตียนสิปลูกหม้องนี้ก็สิปลูกสิไปเอาลำไยมาปลูกอยู่เนี่ยพี่น้องนี่ เนี่ยหม้องที่เนี่ยสิไปเอาลำไยมาปลูกให้มันคู่กับต้นบักม่วงต้นนี้ล่ะพี่น้อง นั่นล่ะเอาจั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ยคลิปหน้าแม่เตียนสิมา ถ่ายให้เบิ่งอีกคันเสาวรสมันเป็นขึ้นต้นขึ้นหยังแม่เตียนสิถ่ายให้เบิ่งอีกเด้อจ้าแม่เตียนนอนซ่อนหลายเสาวรส บักกะทกโลกบ้านเฮาล่ะจ้ะแค่นี้ล่ะแม่เตียนก็ ขอสวัสดี ขอสวัสดีแล้วก็ผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้เด้อจ้าเด้อ ผู้ใดถึกตอนตานะ ได้ชมแล้วก็ได้แม่เตือนสิมาถ่ายให้ชมใหม่เด้อจ้าเด้อสวัสดีจ้ากดไลค์กดแชร์ให้เด้อจ้ากดติดตามให้เด้อจ้าสวัสดีจ้า